ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Kawasaki ในการประกาศแยกตัวออกมาจากบริษัทแม่นั่นก็คือบริษัท Kawasaki Heavy Industry แต่ก่อนอื่นเลยผมอยากให้คุณผู้ชมชมภาพนี้ครับมันคือภาพ render Versys หนึ่งห้าศูนย์ ที่ดูแล้วมีความสวยงามน่าขับขี่เป็นอย่างยิ่ง น่าเสียดายครับว่า Kawasaki ในเมืองไทยและในระดับโลกมีการปรับเปลี่ยนนโยบายหลายต่อหลายครั้ง ทำให้การพัฒนามอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ไม่ได้เกิดขึ้น ซึ่งภาพ render ตัวนี้คุณผู้ชมเห็นแล้วรู้สึกอย่างไร ถ้าหากว่าวันนี้ Kawasaki ในเมืองไทย มีนินจา หนึ่งห้าศูนย์ แซด หนึ่งห้าศูนย์ ออกมาแข่งขันกับค่ายอื่น และเจ้าตัวนี้ Versys หนึ่งห้าศูนย์ อีกเวอร์ชั่นหนึ่งของเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ถ้าออกมาจริงมันจะเป็นยังไง ก็ดูกันสนุกๆนะครับเพื่อประกอบคำบรรยายในคลิปนี้ ผมกำลังจะบอกคุณผู้ชมครับว่า Kawasaki มอเตอร์ที่ญี่ปุ่น ได้มีการประกาศแยกตัวออกมาจากบริษัทแม่นั่นก็คือ Kawasaki Heavy Industry ซึ่งทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่า Kawasaki นั้นเป็นอุตสาหกรรมหนักผลิตทั้งเรือเดินสมุทรเครื่องบินรถไฟความเร็วสูงหัวขุดเจาะอุโมงค์ต่างๆ ที่ใช้ขุดอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินของเมืองไทยก็ใช้ของ Kawasaki ครับ ในส่วนของมอเตอร์ไซค์นั้นเป็นแผนกหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นส่วนน้อยหรือว่าส่วนเล็กของบริษัทที่ผ่านมาหลายสิบปีการบริหารงานก็ดูแล้วมีความยุ่งยากซับซ้อนต้องรายงานตามขั้นตอน จนมาถึงในช่วงสองปีที่ผ่านมาก็เริ่มมีแนวความคิดในการแยกตัวออกมาจากบริษัทแม่ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องของโควิด สิบเก้า ระบาด ส่งผลกระทบรุนแรงต่อการผลิตของ Kawasaki เป็นอย่างมากในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ หรือว่าปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงได้มีการเริ่มต้นในการ แยกตัวออกมาจากบริษัทแม่ จนกระทั่งวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือเมื่อสองเดือนครึ่งที่แล้ว Kawasaki ก็มีการประกาศแยกตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อย จากนี้ไปครับ Kawasaki จะมีความคล่องตัวในการบริหารงานที่รวดเร็วฉับไว โครงสร้างแบบเก่าบริหารงานล่าช้าไม่ทันต่อเหตุการณ์ก็หวังว่าแผนการต่อๆไปของ Kawasaki ในเอเชียในอาเซียนจะมีการเพิ่มความเข้มข้นเพิ่มโมเดลต่างๆให้มากขึ้น นอกเหนือไปจากรถบิ๊กไบค์ที่ผลิตอยู่แล้ว รถสปอร์ตขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี สองร้อย ซีซี หรือแม้แต่สกูตเตอร์จะมีโอกาสกลับมาผลิตหรือไม่แต่ที่แน่ๆก็คือโครงการรถไฟฟ้า Kawasaki ได้เดินหน้าไปแล้ว ผลจะออกมาอย่างไรอีกไม่นานคงได้ชมตัวจริงกันครับ Kawasaki เริ่มต้นเข้าสู่วงการมอเตอร์ไซค์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ก็คือปี พ.ศ. สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบห้า เริ่มมีการผลิตในอเมริกา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หรือว่าปีพศสองพันห้าร้อยสาม มีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยมาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ตระกูลมโนมัยพิบูลก็ตั้งโรงงานผลิต Kawasaki ในเมืองไทยขึ้น แต่ภายหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ญี่ปุ่นก็มาซื้อกิจการคืนไป เพราะว่าประสบปัญหาทางการเงิน จากวันนั้นมาถึงวันนี้ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไป รถสปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่เคยโด่งดัง Kawasaki ก็ยกเลิกไปอย่างน่าเสียดาย มาดูกันครับว่าจากนี้ไปการเปลี่ยนแปลงของบริษัทแม่ที่ญี่ปุ่น จะส่งผลอย่างไรต่อบริษัทต่างๆในอาเซียน รวมถึงเมืองไทยของเรา โอกาสหน้าผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังกันครับ